นะครับหยอกล้อเล่นกันประมาทพลั้งเผลอเมื่อลอย อันนี้เราจะเจอบ่อยทำงานไม่ถูกวิธีหรือไม่ถูกขั้นตอนใช่จะเจอบ่อยซึ่งทางโรงงานเขาก็จะมีระเบียบว่าก่อนที่เราจะมาทำงานเหมือนติดตั้งบีมเนี่ย
มันมีขั้นตอน
ต้องมีขั้นตอน แต่ว่าเรายื่นขั้นตอนไปให้โรงงานแล้วแหละว่าเราจะตั้งนั่งร้าน จะเอาขึ้นโดยการถ้าชั้นสองเนี่ยจะใช้เชือกสาวขึ้น แต่ว่าสาวขึ้นอะไรยังไงก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งชั้นสองใช้เชือกสาวขึ้น โดยตั้งเป็น fix นั่งร้าน fix นั่งร้านคือนั่งร้านไม่มีล้อ อยู่กับที่นะครับความเขาเรียกอะไรความ stable ความมั่นคงของนั่งร้านมันจะดีกว่านั่งร้านแบบมีล้อแต่ชั้นสามเนี่ยมันเป็นนั่งร้านแบบมีล้อถ้าเชือกสาวขึ้นปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่เทมาฝั่งนี้ ล้อมันอยู่ฝั่งนี้ มันอาจจะอย่างนี้ได้ เขาก็เลยต้องใช้ฮอย นะครับใช้ฮอยยกขึ้นไปแล้วก็ไปวางบนนั่งร้านอีกทีนึงแล้วเอาคนขึ้นไป อย่างนี้ อาจจะเอาคนยกขึ้นหรือว่าอาจจะใช้เป็น แจ็คหมุนเกลียวขึ้นจะไปดูอีกทีนึงว่าเขาใช้วิธียังไง นะครับ
ยกมาโหลดแล้วมีขั้นตอน
100 โลอ่ะ